สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงไอกำลังจะไปส่งรถให้ลูกค้า วี ไอ พี ของน้องไอค่ะ ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ส่วนคันที่เห็นหล่อๆด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นรุ่นของ NextGen Ranger ตอนเดียว สี่คูณสี่ นั่นเอง ราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นสีดำแต่งหล่อรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมชุดแต่งกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ที่เห็นกันตอนนี้จะเป็นกระจังหน้า Ford Ford ของเรานะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นสีดำด้านเลยค่ะ ให้เข้าเซตกับตัวสีรถนะ สีรถเนี่ยมาเป็นสีดำกระจังก็จะเป็นสีดำด้านนะ ด้านบนไฟ แอล อี ดี สาม จุดตรงนี้เป็นสีขาวค่ะ กันชนด้านหน้าเขาจะมาเป็นสีดำแบบนี้ทั้งชุดเลยนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ซึ่งตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็รุ่นของตอนเดียวนะคะ ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะมีห่วงลากจูงมาให้ ซึ่ง Ford ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยนะคะ มีให้หนึ่งจุดเลยขยับขึ้นมาด้านบนนะคะ ไฟสวยๆที่กระพริบอยู่ตอนนี้ค่ะ เดิมทีรุ่นนี้เขาจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ แต่ว่าคันนี้เรามีการอัปเกรดติดตั้งให้เป็นไฟ Daylight แอล อี ดี ให้ค่ะ มีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งให้แบบนี้ ส่วนโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะ จะเป็นสีฟ้าหรือว่า Blue Eye ซึ่งก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีแดงค่ะ มีให้เลือกหมดเลย เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อนะคะ ด้านข้างตัวรถเนี่ยจะมีติดตั้งเป็นคิ้วล้อ ตัวคิ้วล้อที่เห็นตอนนี้จะเป็นคิ้วล้อไซส์ขนาดหกนิ้วนะ แล้วก็มีติดตั้งเป็นหมุดสีเงินค่ะ ตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถเลย เก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย คันนี้เลือกติดตั้งเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ตัวตอนเดียวเนี่ยรุ่นเดิมของเขานะคะ ที่มาจากโรงงานเลยเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะคะเลือกติดตั้งเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นงานของซูดนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวยาง Monster เอ ที สาม นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ตัวยางเนี่ยเขาก็จะเป็นยาง เอ ที นะคะ ก็ขับได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลย ส่วนคันนี้นะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงช่วงล่างนะคะ เป็นไซส์ความสูงมาตรฐานของรถตอนเดียวเลยนะคะ ซึ่งรถตอนเดียว สี่คูณสี่ เนี่ย ตัวรถเขาจะเป็นรถยกสูงนะคะ ด้านข้างตัวรถก็จะมีติดตั้งเป็นสติกเกอร์ค่ะ ตัวสติกเกอร์เป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวสติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสีเทานะ แล้วก็มี Wildtrak สีแดงให้แบบนี้สวยๆเลย มีติดตั้งเป็นเบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ ซึ่งก็เป็นสีดำค่ะ เข้าเซตกับตัวมือเปิดประตูเลยนะคะ มีติดตั้งเป็นกันสาดให้เรียบร้อย
ด้านท้าย
ตัวรถนะคะ สังเกตว่ารุ่นตอนเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นยกสูงหรือว่าตัวเตี้ยนะคะ เขาจะมีราวด้านข้างแบบนี้มาให้นะ เวลาลูกค้าไปบรรทุกของเพิ่มเติมนะ สามารถเป็นจุดยึดเกาะสัมภาระให้ แล้วก็ขอบ liner ในรุ่นของ Next Gen เนี่ย Ford จะมีติดตั้งมาให้นะคะ จุดยึดด้านข้างของขอบ liner เนี่ย รุ่นตอนเดียวเขาจะมีให้ทั้งหมด แปด จุดนะคะ ซ้าย สี่ จุด ขวา สี่ จุด ให้เห็นของด้านหลังด้วย อันนี้จะเป็นของที่เราเปลี่ยนนะคะ เราก็จะคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย ท้ายตัวรถนะมีติดตั้งเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้นะคะ มาจนถึงฝาด้านท้ายรถเลยนะคะ แล้วก็เราลืมของชิ้นหนึ่งนู่นเลยไฟท้ายนะคะ คันนี้มีการอัปเกรดติดตั้งเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ซึ่งหล่อสุดๆไปเลย แล้วก็มานี่เลยค่ะ กันชนท้ายคันนี้ติดตั้งเป็นของ Hamer เลยนะคะ ตัวกันชนท้ายงานชิ้นนี้ของ Hamer เขาจะมาพร้อมกับตัวไฟถอยให้นะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ มีติดตั้งเพิ่มเป็นตัวหัวบอลด้วยนะคะ ใช้สำหรับลากจูงได้เลย ด้านท้ายตัวรถหล่อๆเลย เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถกันอีกนิดนึงนะคะ ภายในตัวรถคันนี้เปิดมาเห็นเลยนะคะ ที่ชัดที่สุดเลยก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ เดิมทีรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เราเปลี่ยนให้เลยเป็นเบาะหนังปักด้ายสีแดงแบบนี้ NextGen Ranger นะคะ สวยๆไปเลย แล้วก็นี่เลยตรงเขียวๆตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วรุ่นนี้ตอนเดียวก็ได้ไฟหน้าเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนตรงนี้เวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยสามารถปรับเพิ่มแสงลดแสงหน้าจอ display ได้นะคะ อ่าแล้วก็นี่มีติดตั้งเป็นตัวที่วางแก้วด้วยนะคะ เลิศไปเลยคันนี้จัดเต็มมากๆเลยค่ะ มีติดตั้งให้สองด้านเลย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันให้ที่พวงมาลัยค่ะ หน้าจอข้างหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ มีรองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายแล้วนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี มี Type C ให้นะคะ ส่วนรุ่นของตอนเดียว สี่คูณสี่ เนี่ยเขาจะได้เป็นดิฟล็อกหลังไฟฟ้านะคะ ซึ่งก็คือปุ่มตรงนี้ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ตัวแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลย ส่วนตัว Drive Mode นะคะ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล เวลาคุณลูกค้าใช้งานนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ก็หมุนได้เลยนะคะ เขาก็จะโชว์ตรงหน้าจอ display ให้นะคะ บอกบอกวิธีการใช้งานให้ด้วย เรียกได้ว่าหล่อสุดๆเลยนะคะ ข้างในก็สวยมาก แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จัดเต็มมากๆเลย คันนี้เราก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าของเราแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ดูคลิปของน้องไออยู่นะคะ แล้วก็สนใจรุ่นนี้อยู่พอดีอยากแต่งประมาณไหนเนี่ยโทรสอบถามโปรโมชั่นได้ที่น้องไอเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ คลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่จะชอบกันนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะรีวิวรถรุ่นไหนกันฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ